นี่อร่อยนะเนี่ยแม่ใหญ่นี่สโมซ่า สโมซ่านี่อร่อยเลย
สโมซ่าอร่อย
อัจฉาเลยเนี่ยแม่ใหญ่ เอาตรงนี้นี่ลองลอง
ชปาตี้ไม่อร่อย
อ่ะนี่สุดยอดเลย number one ของอินเดีย สโมซ่า
ที่หมุนฝรั่งนั่น
บอยมันสโมซ่านี่บะฮุดอัจฉาเลย เจ้า
สาธุค่ะ
เอาสองอัน
ที่เดียว ที่เอาเข้ากี่เลย
อ๋อเอาสุดยอดเลยเนี่ย มันอินเดียเขาทานกับกินข้าวเลย มันจะมีไส้มันไส้
ไม่เหมือนเนี่ย
เอา <laughs> อัจฉา บะฮุดอัจฉาเลยเนี่ย อัจฉาทอดดูดูดิเด้อ อัจฉาเลย สโมซ่า บะฮุดอัจฉาเลย อร่อยมาก ทอด ธรรมดาเลย